สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel ครับ หัวข้อวันนี้น้องๆน่าจะเห็นแล้วแหละว่า แบบอีหยังวะหรืออะไรแล้วมันอาจจะงงๆกับหัวข้อนะครับนะก็วันนี้เป็นการเล่าจะพูดว่าประสบการณ์ส่วนตัวก็ได้ก็ไม่ผิดเท่าไหร่นะครับในการที่สมัยก่อนนู้นโบราณกาลเราไปแข่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเกริ่นเรื่องราวให้ฟังทั้งหมดก่อนแล้วก็เรื่องนี้ถ้าน้องๆเคยเข้ามาดูไลฟ์หรืออะไรอย่างเงี้ย น่าจะเคยได้ฟังกันบ้างเพราะว่าแอตโตเคยมีเล่าในไลฟ์ไปโอ้ปีละครั้งอ่ะแทบจะเกือบปีละครั้งแต่ก็พอเวลาพูดถึงเรื่องใกล้เคียงเรื่องนี้ขึ้นมาแอตโตก็จะ เล่าให้ฟังเรื่องนี้เกือบประจำแหละนะครับต้องพูดอย่างนั้นก็ได้ ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนแอตโตอย่างที่เคยเล่าไปหลายๆคลิปว่าเราก็เป็น player ที่ไล่แข่งตามงานไม่ว่าจะเป็น shop tournament งานรองงานใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปหมดนะครับงานที่ไหนส่วนใหญ่ในกรุงเทพที่ไม่ได้เหนื่อยจนเกินไปเราก็จะไปหมดเมื่อก่อนน่ะงานน่ะต้องบอกว่ามันจะกระจุกตัวอยู่กลางเมืองถ้าเป็นส่วนใหญ่อ่าจะอยู่จะอยู่ประมาณแบบว่าอ่าถ้าถ้าไปปุ๊บเสาวรี เสาวรีอ่า ตรงไทยอา พญาไทเลยพญาไทขึ้นไปแถวนั้นก็จะก็อยู่ในโซนเสาวรีอ่ะนะก็เป็นพวกมักกะสันอะไรพวกนี้หรือพารากอน อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะอยู่ไม่ได้ไกลมากแอตโตจะแข่งในฝั่งพระนครเป็นส่วนใหญ่ก็เพราะว่าแบบเออเราเดินทางสะดวกในระดับหนึ่งด้วย ทีเนี้ย ด้วยงานแข่งเมื่อก่อนงานแข่งใหญ่อ่ะมันจะจัดอยู่ตรงมักกะสันแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันที่มันจะเป็นฮอลล์ใหญ่ๆทุกวันนี้ที่มีการจัดงานคอร์สงานอะไรพวกเนี้ยอยู่นะครับไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นที่กว้างๆใหญ่ๆเลยถ้าใครเคยทันยุคนั้นน่ะจะมันจะไม่ใช่ที่แบบเป็นฮอทึบๆนะมันจะเป็นฮอที่มีมันจะเป็นแบบเหมือนทางเดินที่มีแบบหน้าต่างหมดเลยอ่ะเป็นกระจกหมดเลยอารมณ์เหมือนเราแบบไปทำงานในบริษัทแล้วบริษัทแม่งมีกระจกรอบๆอย่างนั้นนะประมาณนั้นเลยก็จะค่อนข้างโปร่งโล่งสบายครับจริงๆแอตโตชอบสถานที่แข่งที่นั้นมากเลย ทีเนี้ย พอเราไปแข่งที่นั่นเสร็จปุ๊บอะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พอปกติเราไปอ่ะ แอตโตก็จะไปกับกลุ่มๆเราใช่ไหมเราก็จะไปตั้งแต่เช้าพอไปแต่เช้าปุ๊บเราก็จะอะไรปุ๊บพอเมื่อก่อนมันไม่มีสมัครออนไลน์นะมันสมัครแบบหน้างานอย่างเดียวพอสมัครหน้างานอย่างเดียวเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ย เราก็เรียบร้อยเพราะเราไปเช้ามากเราไปถึงตั้งแต่ประมาณตีสี่ตีห้าเพื่อจะแบบให้มันยังไงก็ได้กูต้องได้แข่งอะไรประมาณนี้พอไปถึงทุกอย่างเสร็จปุ๊บเสร็จปุ๊บ ทีเนี้ย เราขอตัดเข้ามาเลยแล้วกันในการเตรียมตัวเพราะว่าเรื่องมันก็ไม่ได้เกิดเรื่องตอนเตรียมตัว เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตอนที่อ่ะเขา และ pairing และและ pairing ไม่รู้เดี๋ยวนี้เป็นหรือเปล่านะเพราะว่าแอตโตไม่ได้ไปงานใหญ่มานานแล้ว เขาก็จะปริ้นแล้วเราอยู่สายไหนมันจะมี A B C D E อะไรประมาณเนี้ยสายละกี่คนว่าไปแล้วเขาก็จะมีแบบตรงนี้เป็นโซนของสาย A ตรงนี้เป็นโซนสาย B สาย C สาย D อะไรอย่างเงี้ย ก็ดูครับในช่วงนั้นถ้าจำไม่ผิดจะเป็นช่วงประมาณซีซั่นที่ สองหรือที่สามอ่ะประมาณประมาณน่าจะซีซั่นที่สามแล้วใกล้ใกล้ใกล้ไปปลายซีซั่นที่สามแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดขออภัย นั่นแหละ แอตโตก็ไปแล้วอยู่สายแล้วพอเขาประกาศปุ๊บเราก็เรียบร้อยพอเรานั่ง มันก็จะเวลาเรานั่งอ่ะโต๊ะมันก็จะเรียงกันเป็นยาวๆใครเคยไปงานแข่ง feeling น่าจะเคยเห็น พอเรานั่งเสร็จปุ๊บหนึ่งโต๊ะอ่ะมันจะมีประมาณสามคู่เออมันจะเพราะว่ามันฝั่งหนึ่งนั่งได้สามคนก็เป็นสองฝั่งก็เป็นหกคนได้ประมาณสามคู่พอดีแล้วเป็นโต๊ะต่อกันยาวๆไปเรื่อยๆใช่ไหมพอเราใครถึงก่อนก็จะนั่งกันก่อนแล้วก็อ่ะถ้ามี playmat ก็กาง playmat หยิบ deck ออกมาสับรอวางตัวเริ่มอะไรก็ทำไปอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของ การแข่งขันที่เราจะเตรียมตัวถ้าเราไปถึงก่อนแล้วก็อ่าโดยทั่วไปเราก็จะ นั่งรอถ้าถึงก่อนหรือถ้าเขาถึงก่อนเราเราเราไปโอเคโต๊ะนี้เราก็นั่งแล้วเราถ้าเขาเตรียมตัวแล้วเราก็รีบเตรียมตัวตามไปแค่นั้นทีนี้พอมันเป็นงานใหญ่ระดับหนึ่งอ่ะ มันไม่ใช่นั่งปุ๊บแล้วเล่นเลยมันต้องรอสัญญาณการแข่งขันเพราะว่ามันมีเรื่องของการจับเวลาหรืออะไรต่างๆนานาอยู่ อ่ะพอเราไปเสร็จปุ๊บมันก็ยังไม่ได้เล่นเราก็เตรียมตัวเตรียมอะไรกันไปอย่างเงี้ยพอไอ้หลังการเตรียมตัวเสร็จอ่ะจริงๆอ่ะมันจะว่างเว้ยพอมันจะว่างปุ๊บแน่นอนครับหนึ่งโต๊ะอ่ะอ่ะคิดว่าในบริเวณเราหนึ่งโต๊ะอ่ะมันจะมีอีกห้าคนถูกปะถ้าตัดเราออกแปลว่าเราจะมีคนที่นั่งอยู่ข้างๆเราทั้งหมดประมาณโดยประมาณอ่ะ ห้าคนนะพอมันมีห้าคนเสร็จปุ๊บ พอทีเนี้ย พอเราทำนู่นทำนี่เสร็จจัดของจัดนู่นจัดนี่ในการจะแข่งเสร็จปุ๊บ ก็กลายเป็นว่าเราต้องคุยคุยกับ เพื่อนร่วมอ่า ไม่ว่าจะคู่แข่งหรือจะคนข้างๆเราก็ได้เวลาเราถาม เพราะว่าต้องบอกว่าอย่างนี้มันเรียกว่าการ make friend แหละเพราะว่าเอาจริงๆอย่างแอตโตแอตโตไปแข่งตอนที่เราอายุยี่สิบกว่าแล้วอะเราดูเป็นผู้ใหญ่มากๆอะบางคนบางทีเด็กมันไม่กล้าคุยกับเราเว้ยเพราะเราผู้ใหญ่กว่าเราแก่กว่าเขาจะแบบเกรงใจเราอะไรเงี้ยเราบอกเอ้ยเออก็จะถามโดย บทสนทนาทั่วไปในตอนนั้นประมาณว่า เล่นนานยังเออพี่เล่นแล้วก็ข้างๆถามว่าเอ้ยพี่ใช้ sleeve นี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นคำถามแบบ simple simple ที่เหมือนคำถามแซวๆกันอะเหตุอะมันเกิดจากไอ้ตรงนี้แหละ คือกูไปงานใหญ่มาต้องบอกว่างานไม่ใช่งานแรกที่แอตโตไปงานใหญ่ แอตโตไปงานใหญ่มาหลายครั้งมากเราก็เตรียมตัวอะไรแต่แล้วแล้วทีเนี้ยใครที่เคยไปงานใหญ่จะรู้ว่าก่อนจะเริ่มแข่งแม่งนานมากจะมีการประกาศมีการรอมีอะไรครับมันค่อนข้างเยอะบางทีแม่งมี lucky draw อีกมีนู่นมีนั่นมีนี่อะไรอีก แอตโตไปเสร็จปุ๊บ อ่าเราทำอะไรเรียบร้อยเรานั่งปุ๊บน้องเขาก็ชวนคุยชวนเราคุยแล้วก็คุยคุยกันแบบก็คุยปกติอะครับก็คุยแบบเอออ๋อครับมาโอเคก็คุยกันทั่วไปเหมือน player make friend กันธรรมดา ทีนี้ ในการนั่งแต่ละโซนเนี่ยมันจะมีจัดมี staff มีอะไรก็ตามที่เป็นคนดูแลอยู่ อยู่ดีๆเขาเดินมาแล้วเขาให้หนึ่ง warning กูเฉย เออกูงงเลยแบบ ให้หนึ่ง warning เหตุผล เหตุผลที่เขาให้คืออะไรรู้ป่ะ กูคุยกับ player คนอื่น แบบ เหตุผลส้นตีนอะไรวะเนี่ยคือแบบ ในหัวแม่งมีคำแต่แบบ คือไอ้คนให้กูอะก็อายุห่างจากกูไม่มากเท่าไหร่หรอก ตอนนั้นแอตโตยี่สิบต้นๆมากสุดมันห่างกูไม่เกินสี่ปีหรอก เอาจริงๆถ้าบอกตรง ยังจำชื่อจำหน้าแม่งได้อยู่เลยและจำจำได้ค่อนข้างแม่นด้วยชื่ออาจจะไม่แม่นแต่กูจำหน้าได้แม่นเลยว่าใครเออ ก็ อยู่ดีเดินมาต้องบอกว่าคนนี้เขาก็ค่อนข้างในยุคนั้นเขาก็ค่อนข้างเป็นอิน influ ของแบบ เมื่อก่อนมันจะมี Fighter Club เขาก็เป็น influ ของ Fighter Club ระดับหนึ่งเหมือนกันเขาเดินมาให้ warning กูเพราะเหตุผลว่ากูคุยกับ player คนอื่น และแบบ กูอยากจะลุกขึ้นไปเถียงมากเลยถ้ากูไม่ติดว่าโอเคมันเป็นมันจะรู้สึกว่ามันจะเป็นรอบแรกของสวีทลาวด้วยกูจะอยากเดินไปถามมากเลยแบบ ทำไมอะครับเป็นที่อะไรครับคุยกับคนอื่นไม่ได้อะ คือก็ไม่ได้คุยเสียงดังเว้ยก็คือแบบคุยกันข้างๆโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วน้องเขาก็น้องๆเด็กๆที่นั่งข้างๆเราหรือใกล้ๆเราเขาก็มีความสุขเขาก็ตลกอะไรอย่างเงี้ยด้วยแต่กลายเป็นว่ากูโดน warning เพราะ คุย และไอ้เรื่องที่คุยอ่ะกูไม่ได้เป็นคนเริ่มคุยด้วยซ้ำตอนจำได้ว่าตอนนั้นน่ะน้องเขาเป็นคนเปิดหัวขึ้นมาชวนกูคุยด้วยซ้ำเออแต่แบบหาว่ากูคุยคือแบบ เอาจริงๆตอนนั้นก็ค่อนข้างกูก็ก็ก็บอกยอมรับว่าค่อนข้างก็พร้อมมีเรื่องพอคิดถึงเรื่องนี้ปุ๊บเพราะว่าถามว่าทำไมถึงว่าพร้อมมีเรื่องเพราะว่า เรารู้สึกว่ามันไม่ make sense ในการให้ใบเหลืองใครก็ตาม กฎ กฎส้นตีนอะไรห้ามคุยกับ ฝั่งตรงข้ามหรือห้ามคุยกับ player รอบๆตัวมันมันมันเป็นกฎช่วงไหนของชีวิตวะที่แบบเราห้ามคุยกับคนอื่นกูเป็นใบ้เหรอ เออแบบคุยกับคนอื่นไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้คือถ้าแบบเราไปคุยกับเขาแล้วเราในกรณีที่เราพูดว่าแบบ เราล็อกผลน่ะเอ้ยรอบนี้พี่ขอชนะหรืออะไรอย่างเงี้ยเออถ้ามึงเจออย่างนั้นมึงให้ warning กูจะไม่ว่าเลย แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่มันแค่แค่เรานั่งคุยกันในเรื่องการ์ดเท่านั้น ก็แบบแบบอย่างสมมุตินะสมมติหัวข้อขึ้นมาว่าเราคุยกันอยู่แบบว่าน้องเขาถามว่าพี่เอ้ยพี่ใช้ sleeve นี้พี่เล่น deck นี้แน่เลยอาโตะอาจจะตอบไปว่าเอ้ยไม่แน่หรอกพี่อาจจะเล่น deck นี้ก็ได้ใครไปรู้ใส่หลอกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือแม่งเป็นหัวข้อที่คุยกันแบบเฉยๆมากๆแล้วมันไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกันใน part นั้นเลยเว้ยคือเขาก็แซวกันแล้วตอนนั้นต้องยอมรับว่าเราก็ทำช่องแล้วมันก็ ตอนนั้นน่ะในยุคแรกของการทำช่องเนี้ยเด็กอ่ะเราไม่ได้เปิดหน้าเด็กจะจับผิดเราก็คือแบบใช่เปล่าพี่พี่ใช่เปล่าพี่ใช่พี่ใช่แอดมินช่องนี้เปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นเหตุการณ์อย่างเงี้ยบ่อยก็คือเราเข้าใจบางคนอ่ะเขาก็แบบเขาก็แบบแล้วตอนนั้นน่ะเราจะตอบปฏิเสธตลอดว่าไม่ใช่จำผิดคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่ได้เปิดหน้าเขาไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นคนนี้ไงแต่ แต่แบบว่า เฮ้ย คือ ไม่ได้บอกว่าตอนนั้นเราเริ่มดังแล้วเราเริ่มหลายอยากจะมีปัญหาแล้วแต่เรารู้สึกว่า make การไม่ make sense ในกฎอ่ะ มันดูแย่เว้ยแม่งดูแบบ โคตรเหี้ยแบบอะไรวะกูผิดอะไรเนี่ยกู กูทำอะไรผิดอ่ะกูแบบไม่ make sense หรอแบบกูนั่งคุยกับเขาไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันมันเอาแบบ อะไรกฎข้อไหนมาถ้าสมมุติว่าเราเล่นผิดเราจั่วเกินเราโกง จะปรับมันไม่ใช่เรื่องที่เสียหายเลยแต่ มันไม่ใช่กับ คุณคุยกับคนอื่นผมปรับ warning คุณแบบ ในหัวตอนนั้นนะพูดตรงๆเลยนะก็จะพูดแบบหยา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 บอะ แม่งแบบในหัวคือแบบพอแม่งแบบไปปุ๊บกูอยากจะลุกขึ้นไปอะแล้วมึงเป็นครูวัยอะไรวะ แล้วแบบ ทำไมอะกฎข้อไหนอะแบบกูอยากจะแบบเชิญแบบไปอยากไปคุยกับเฮจัดเลยแบบเป็นอะไร ไอเนี่ยเป็นอะไร เป็นอะไรกับกูมากปะ คือแล้วเราต้องอยู่สายเนี้ยไปตลอดเวลาแข่งอะในงานใหญ่อะแล้วเราต้องเจอไอ้ จัดส้นตีนเนี่ย เออคืออันนี้ก็พูดได้เต็มก็พูดไม่เต็มปากนะว่าเขาเป็นจัดจริงๆเขามีใบ cert ที่จะบอกว่าเขาเป็นจัดจริงๆหรือว่าเป็น staff เพราะว่าต้องยอมรับว่าเมื่อก่อนในงานน่ะ บางคนไม่ได้เป็นบางคนไม่ได้เป็นจัดจริงๆ บางคนเป็นแค่ staff ที่เอามายืนคุมแล้วก็โอเคพอมีความรู้ด้านการตัดสินได้เขาก็ให้ตัดสินนิดหน่อยซึ่งแม่งน่าหงุดหงิดมากเพราะว่าเราไปเจออย่างนั้นมาเขาไม่ได้เป็นจัดจริงๆเออแล้วเขาเขาไม่ได้เป็นผู้ตัดสินจริงๆอ่ะในบางคนในบางคนนะนี่ไม่ใช่กรณีของไอ้โตนะนี่บางคนเออแล้วเขาแบบเออเขาก็ยังไม่ได้รู้กฎรู้อะไรหรือขนาดนั้นแล้วก็ไอ้เรื่องกฎข้อเนี้ยที่กูโดนเนี่ยกูรู้สึกว่าแบบ ทำไมวะคือ หลังจากนั้นน่ะคือต้องยอมรับว่าก็หงุดหงิดกับเรื่องนี้เลยจนถึงทุกวันเนี้ยกูก็ยังหงุดหงิดกับเรื่องในการเล่าเรื่องนี้มากๆอยู่ที่รู้สึกว่า มันคือเคสอะไรที่กูต้องโดน warning ตอนนั้นแล้วกูคุยกับคนอื่นแล้วทำไมกูโดน warning แล้วคุยกับคนอื่นในตอนทั้งๆที่มันยังไม่ได้เริ่มแข่งเลยด้วยซ้ำมันอยู่ในระยะการที่เรากำลังไปนั่งแล้วเราก็เตรียมตัวแล้วมึงก็ไม่ประกาศเริ่มแข่งสักทีกูนั่งมาจะสิบนาทีลากกูจะงอกอยู่แล้วเนี่ยกูก็ยังไม่ได้เริ่มแข่งสักทีซึ่ง มันเสียเวลาเว้ยเอาจริงพูดตรงๆว่ามันเสียเวลาแต่เข้าใจเขาพยายามประวิงเวลาเพื่อให้คนที่คือคนจำนวนคนอ่ะมันเยอะมันเป็นพันคนอ่ะคนแข่งอ่ะเขาก็ประวิงเวลาแบบให้คนที่แบบเดินไปตรงนู้นหรือยังมายังแบบไปห้องน้ำหรืออะไรเงี้ยได้แบบได้แข่งทันแต่เอาเข้าจริงๆอ่ะมันแบบ ไอ้เวนคือแบบมันกดส้นตีนอะไรเนี่ยแบบ เออแม่งคือแบบเป็นการโดนโดน warning ที่กูรู้สึกว่าแบบอะไรวะ คือไม่รู้นะว่าใครเคยโดนเหมือนกันหรือเปล่าในกฎที่บอกว่าคุยกับ player คนอื่นเนี่ยลอง คอมเมนต์ดูแล้วกันลองเมนต์มาว่าโดนอะไรแปลกๆกันบ้างคือนั่นแหละเป็นครั้งหนึ่งที่อาโตะรู้สึกว่าแบบโดนแปลกๆหน่อยแล้วก็จริงๆในคลิปนี้คือ คำหยาบมันก็ค่อนข้างเยอะเพราะว่าพอมันเอาตรงว่ามันมีอารมณ์ร่วมในหัวที่จำได้ดีๆเลยตอนนั้นมากๆมันก็เลยมีคำหยาบเยอะนิดนึงแต่ว่านั่นแหละมันเป็นเราจะบอกว่าเป็นวิทยาทานก็ไม่ใช่แม่งคืออาจจะเป็นแบบ เรื่องของการที่เราเจอกับผู้ตัดสินที่ แม่งไม่โอเคอ่ะ เออคนตัดสินที่ดีมีเยอะครับตอนนี้แอตโตผันตัวมาเป็น อ่า staff หรือว่าเราเป็นผู้ช่วย organize ในหลายๆงานอ่ะเราเห็นจัดที่เป็นจัดจริงๆจัดดีๆอ่ะเขามีเยอะเขามีเหตุผลรับรองรับในการให้อะไรของเขาสักอย่างที่เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ในการบอกเออ คุณใส่การ์ดเกินผมให้ warning นะผมให้ game loss อะไรอย่างเงี้ยเขาคือเขามีเหตุผลในการรองรับแต่ไอ้วันนั้นน่ะที่เรารู้สึกเราโดนน่ะเรารู้สึกว่าเหตุผลน่ะ แม่งไม่โอเคเลยแม่งไม่ได้รองรับ ส้มจีนอะไรเราได้เลยนะครับคือ มันไม่ make sense มากๆมันเป็นเรื่องที่ไม่ make sense มากๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราคือตอนนั้นเราก็รู้กฎเยอะระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบ อะไรวะ เออนะแล้วก็ มันก็โอเคแหละหลังจากนั้นนะโตก็ยังแข่งอยู่แต่ก็ เราอาจจะไม่ได้แข่งแบบ บ่อยขนาดนั้นแล้วเพราะว่าหลายๆอย่างด้วยเรื่องหน้าที่การงานเรื่องอะไรด้วยแต่ก็ยังยังพอจะไปอยู่จนสุดท้ายโอเคมันเริ่มชักน่าเบื่อเราก็เริ่มเลิกไปแข่งด้วยตัวเราเองทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้ครับอยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเนาะอย่างที่บอกใครเคยโดนอะไรแปลกๆคอมเมนต์คุยกันอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือว่าแบบคิดเห็นยังไงกับเรื่องที่แอตโตโดน ก็คอมเมนต์คุยกันซึ่ง กูก็งงเหมือนกันทำไมกูโดนนะครับไว้เจอกันไปแล้ว คลิปหน้าของพวกเรานะครับ ก็ฝากติดตามเลยแล้วกันเนาะนะครับไปแล้วสวัสดีครับ